เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลุย dungeon หาตังกันอีกแล้วครับผมนี่เจ้าดัน110ตัวนี้เลยบอกเลยว่าเจ้าดันตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่ามันก็มีให้เราลงอยู่ด้วยเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดันที่ถูกลืมนั่นแหละและในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลงเจ้าดันที่ถูกลืมตัวนี้กันทั้งหมด500รอบเลยนะครับฉะนั้นแล้วก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนดีกว่านี่เปิดมาที่เจ้า Achievement นะครับไปที่ dungeon แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยผมลงไปทั้งหมด 1,237 รอบแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องบวกเข้าไปอีก500รอบเลยนะแต่เอาเป็นว่าก่อนที่จะมาดูรายละเอียด dungeon กันนะครับผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก3เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาทเด้งที่1เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรี1แจกทุกชั่วโมงเด้งที่2เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมายเด้งที่3สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งต่อไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ8บาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ NC0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด35บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูของ drop ของเจ้าดันตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าดันตัวนี้เขามี rune ประจำดันด้วยนะและเจ้า rune ประจำดันของเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็คือเจ้า rune แม็กดูดเลือดนั่นเองและนอกจากนี้นะครับในส่วนของหินเจาะนะครับเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็จะ drop เป็นเจาะ medium แล้วก็เจาะแดงเนาะส่วนมอไซค์นะครับก็เหมือนเดิมเลยเป็นมอไซค์ blue แล้วก็ RW3 นะครับซึ่งแน่นอนนะว่าพวกชุดอาวุธผ้าคลุมเนี่ยไอ้พวกนี้เราตัดทิ้งไปได้เลยนะและนอกจากนี้นะครับพวกประดับเองเนี่ยก็เดี๋ยวขอดูแป๊บนะโอ้โหบอกเลยว่าสิ้นหวังมากประดับแม่งมีแต่ของที่ขายไม่ได้ทั้งนั้นเลยแต่ว่า เดี๋ยวนะขอดูพวกแหวนก่อน เจ้าดันตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมเขามีแหวน lucky นะครับเป็นแหวน crit rate บวก2 drop ด้วยแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วนะเอาเป็นว่านะครับรายละเอียด dungeon รวมๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละเนาะแต่เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า500รอบของเราเนี่ยจะ drop พวกของ rare หรือว่าจะทำให้เรารวยได้มากขนาดไหนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยผมว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite Me.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดัน110ครบทั้งหมด500รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยได้เจาะมีเดียมมา1เม็ดด้วยแต่ก่อนที่จะไปเช็คราคากันเนี่ยผมว่าเราไปดูรอบการลงดันกันก่อนเลยดีกว่านะครับเนี่ยเปิดมาที่เจ้า Achievement ตัวเดิมแล้วก็ไปที่ dungeon แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับตอนนี้เนี่ยรอบการลงนะก็เป็นทั้งหมด 1,737 รอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับ status เนาะเราจะได้เป็นบวกเลือดมานะครับทีนี้ต่อมาในส่วนของ drop เนี่ยก็จะมีเป็นออฟฟ้าทั้งหมด469 เม็ดนะครับหินบวกแดง535 เม็ดแล้วก็จะเป็น rune ประจำ dungeon นะครับ3อันมีเจาะ medium 1อันนะครับแล้วก็จะมีเจ้า Cabal Badge เนี่ยทั้งหมด 1,000 เม็ดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันขาดไปอันนึงนะรอบนึงเนี่ยลงได้2ชิ้นนะครับลง500รอบเนี่ยก็คือ 1,000 อันนั่นแหละโดยเริ่มจากออฟฟ้าก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยราคาร่วงลงมาเหลือแค่เม็ดละ5 gem เองนะส่วนหินบวกแดงเนี่ยตอนนี้ก็ลงมาเหลือเม็ดละ8 gem แล้วนะครับและสำหรับเจ้าหินเจาะ medium เนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้หนักเลยตอนนี้เหลือแค่ 1,750 gem นั่นเองนะครับส่วนเจ้า rune ประจำ dungeon นะครับเจ้า rune แม็กดูดเลือดตอนนี้เนี่ยถูกสุดนะอยู่ที่อันละ60 gem เท่านั้นท่านผู้ชมทีนี้ต่อมาดู rate เงิน M กันหน่อยดีกว่านะครับโดย ตอนนี้นะ rate เงิน M นะครับขวด 1M เนี่ยอยู่ที่ 6,398 นะครับตีไป 6,400 แล้วกันแล้วเราเนี่ยได้ Cabal Badge มา 1,000 อันนะครับก็ต้องเอา 1,000 ตั้งแล้วก็หาร 3 เพราะว่า 3 ขวดเนี่ยแลกได้ 1M นะเท่ากับว่าจะได้ 333M นั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็ให้เราจับหารได้เลยนะครับ6400เอามาหารกับ 200M นี่เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย 1M ในเกมนะจะแลกได้ที่32 gem นั่นเองเนี่ยครับและต่อมานะครับเจ้า Cabal Badge ที่ได้มา 1,000 อันเนี่ยตอนนี้นะ3อันแลกได้ 1M เนี่ยครับเท่ากับว่าเอา 1,000 มาหาร 3 เราก็จะได้เงินทั้งหมด 333M เนี่ยครับแล้วก็เอามาคูณกับ rate ที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือ32นั่นเองจัดไปครับผมเท่ากับว่า Cabal Badge ที่ได้มา500รอบเนี่ยเราจะขายได้ทั้งหมด 1,600 gem นั่นเองเนี่ยครับทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูต้นทุนกันมากดีกว่านะครับโดยเจ้าของ craft ดันแมลงเนี่ยตอนนี้นะถูกสุดเนี่ยอยู่ที่อันละ13 gem เนี่ยครับและในการ craft ดัน1ใบเนี่ยใช้หิน stone 4เม็ดเนี่ยครับก็คือ 400,000 นั่นเองทีนี้เนี่ยก็ให้เราคำนวณได้เลยนะครับก็คือเอา rate 32ที่ได้มาเมื่อกี้เนาะเอาไปหาร10ก่อนให้ได้หลักแสนมานะครับเสร็จแล้วก็เอามาคูณกับ4เท่ากับว่า 400,000 เนี่ยต้นทุนอยู่ที่ 12.8 gem เนี่ยครับแต่เราต้องมาบวกเศษ craft ด้วยอีก13 gem นี่เท่ากับว่า1รอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25 gem กว่าๆเลยนะแล้วเราลงกันทั้งหมด500รอบเนี่ยครับก็เอาไปคูณ500รวมแล้วเนี่ยต้นทุนในคลิปนี้เนี่ยครับอยู่ที่ 12,900 gem นั่นเองนะผู้ชมทีนี้สรุปเลยเนี่ยครับก็คือของที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เงินอยู่ที่ 9,221 gem นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาลบภาษีกับ 10% จัดไปครับผมก็จะเหลืออยู่ 17,000 เสร็จแล้วก็เอามาลบต้นทุนกล้าดันด้วยนั่นก็คือ 12,900 gem นั่นเองป้าบก็ให้รวมแล้วเนี่ยรอบนี้นะเราจะเหลือกำไรอยู่ 4,398 นะครับตีไปว่า 4,400 gem นั่นแหละแล้วท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่านี่ขนาดเราได้เจาะ medium มาเม็ดหนึ่งด้วยนะถ้าเราไม่ได้เจาะ medium มาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่างานนี้แทบจะเสมอตัวเลยนะครับเท่ากับว่าโดยรวมเนี่ยเจ้าดันตัวนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะแก่การฟาร์มหาเงินสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม